แรกครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว patch ใหม่ของทางเกม Zone four นะครับที่มีเข้ามาก็จะเป็นทางด้านของ patch ที่แบบมีบอสใหม่เข้ามาคือบอสคริสต์มาสนะครับบอสคริสต์มาสคืออะไร ก็จะเป็นอยู่ในจีนแต่แต่อันดับแรกนะครับ ต้องไปซื้อบัตรก่อน นี่นะครับมาซื้อบัตรตรงยูกิยูใจนะครับ บัตรยูกิยูใจขายอย่างละใบละแสนห้านะครับ ไหนล่ะไม่ใช่บัตรไหนล่ะ อ๋อนี่ไงครับบอสคริสต์มาสนะครับบอสคริสต์มาสใบละแสนห้านะครับพอคุณซื้อเสร็จปุ๊บนะครับคุณเข้าไปอยู่ที่ China นะครับเมืองไชน่าทาวน์แล้วก็เลือกมาสัก China หนึ่งครับนี่ วิธีการเข้าดันมอสอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถไปฟาร์มได้อ่ะพอฟาร์มแล้วคุณมันจะ drop อะไรนะครับมันจะ drop ตัวอักษรคือ X M A S X X M A S นะครับแล้วก็จะ drop กล่องก็คือกล่องแบบว่ากล่องสุ่มกวางนะครับกล่องสุ่มกวางแล้วก็ถ้าคุณไม่อยากเปิดกล่องนะครับคุณก็มาแลกเป็นของชิ้นอื่นได้เช่นกันนะครับเช่นอันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ นี่พอเรานำตัวอักษร Xmas นะครับมาแลกตรงที่รถเหลืองขวาล่างนะครับขวาล่าง map นะครับนี่ครับ แล้วก็เลือกครับนี่กล่อง Xmas นะครับใช้ในการแลกฟรีนะครับแล้วก็คุณจะได้ของตามนี้นะครับของคริสต์มงคริสต์มาสผมจะขึ้นตัดตามภาพให้ดูข้างต้นตามนี้แล้วกันนะครับปั๊บอันนี้คือตัดข้างต้นนะครับถ้าข้างต้นก็จะมีประมาณนี้ก็ไม่ขออธิบายอะไรมากมายเพราะว่ามันเยอะมากจริงแล้วก็ส่วนที่ดีที่สุดก็ข้อก็จะเป็นอาร้านของแหวนคริสต์มาสนะครับแหวนคริสต์มาสคือแหวนดีเลยคือ E ใส่แล้วมี E Special E พิเศษนะครับยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงก็อยากลองเหมือนกันแต่หาไม่เจอนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับ บอส dungeon ของคริสต์มาสไม่เสีย Energy นะครับ Energy เราจะไม่เสียเราสามารถลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าคุณไหวนะคือบอสโหดมากบอสโหดจริงนะครับ